พี่น้อง เบิ่ง เอาไม้เรามาเลี้ยงควาย เบิ่งควายเราพี่น้องค่ะ เรามาเลี้ยงให้ตาโมงได้นี่พี่น้อง เลี้ยงใกล้ๆบ้านนี่พี่น้อง หญ้าบ่อึดบ่อยาก หมู่เจ้าเบิ่ง นี่ยายทุม พุ้นเจ้าของเรา พุ้นย่างไปพุ้นใกล้ๆพุ้น นี่ยายทุมก็เลยมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง คนละคอกเด้นี่ คนละฟาร์ม คนละฟาร์มกับอันของยายหนิง อันนี้ฟาร์มของพ่อโมง เนี่ย อันนี้ฟาร์มของพ่อโมง อีกฟาร์มหนึ่งของยายหนิง อยู่ไสบุนี่ อีกฟาร์มหนึ่งของยายหนิง บ่รู้ว่าอยู่ไส อันนี้ฟาร์มนี่ของพ่อโมงพี่น้อง หมู่เจ้าเบิ่ง เศรษฐีผ้าขี้ริ้วห่อทองอีหลีเด้พี่น้อง พู้น เจ้าของเราพุ้นอยู่ไกลๆพุ้น ย่างไปพุ้น ย่างมาฮอดนี่ เราเลยย่างข้ามไปพุ้น ว่าสิคุยกับเราแล้วบ่ได้คุย พุ้นพี่น้องใส่เสื้อสีฟ้ายืนอยู่กกเสาไฟฟ้าพุ้น เจ้าของควายเพิ่น ควายเรา ผ้าขี้ริ้วห่อทองเด้นี่พี่น้อง หมู่เจ้าเบิ่ง ถึงเวลาแล้วจักหน่อยเราก็เอาเข้าคอกได้นี่พี่น้อง นี่บักโตดใหญ่ หมู่เจ้าเบิ่งพี่น้อง บักโตดใหญ่เรา ควายคอกเดียวได้นี่พี่น้อง หมู่เจ้าเบิ่ง เดี๋ยววิดีโอหน้าเจอกันใหม่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวยายทุมก็สิหาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง อู้ย มาอีกแล้ว ผู้นี่สงสัยสิแม่ม่านให้ได้บุญ เจอกันใหม่นะทุกคน เดี๋ยวยายทุมจะไปหาภาพสวยๆมาฝาก อันนี้ชมบรรยากาศ พ่อใหญ่ใหม่เราเลี้ยงควาย ยายทุมมาถ่ายควายเราอยู่ตีนบ้านเด้นี่พี่น้อง อันนี้อยู่ตีนบ้านยายทุม วิดีโอนี้ก็จบ ขอจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณค่ะที่รับชม